สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญข่าวดีสำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ จะพาท่านผู้ชมไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญโดยมีนายพิทยานามบุญลือครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญพร้อมด้วยนายสมศักดิ์พูนเชื่อรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและคณะรองทุกท่านและเจ้าหน้าที่ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำนัก ครับนักเรียนนักศึกษา ครับโดยมีโครงการชิงรางวัลเงินหลายแสนบาทครับเป็นโครงการ จี พี โอ จี พี โอ หรือการประกวด วาดภาพระบายสีให้หัวข้อ ว่าองค์กรหลัก เพื่อความมั่นคงทางยาและเวชภัณฑ์ของประเทศที่ชาวไทยไว้วางใจและภูมิใจ หรือโครงการ จี พี โอ Creative Content ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คุณสมบัติผู้ที่จะสมัครนี่ก็ต้องเป็นหนึ่งครับเป็นนักเรียนระดับ ประถม ชั้นประถมศึกษา กับป หนึ่งถึงป หกนี่ระดับประถม ระดับมัธยมก็มีครับม หนึ่งถึงม หก และ นิสิตนักศึกษาก็สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งรายละเอียดและครับ คิว อาร์ โค้ดไลน์ได้เพจสำนักงานเขตครับนี่เป็นข่าวดีสำหรับครับนักเรียน นักศึกษาเฮา ครับสามารถเข้าไปครับวาดภาพประกอบสิ่งรางวัลได้ นี่ครับท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญเพิ่นกะเชิญชวน เชิญชวนนักเรียนและนิสิตเฮาครับมาวาดภาพชิงรางวัล